สวัสดีครับผม Taonoi Narakmak นะครับ คราวนี้จะต่อกันนะครับกับเรื่องของ Joomla นะครับเวอร์ชัน3นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ภาษาไทยนะครับแล้วก็ ภาษาอังกฤษ คือ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของ ถ้าอยากจะทำเว็บไซต์หลายภาษานะครับอย่างเช่นว่า2ภาษานี่ ไทยอังกฤษนี่จะทำแบบไหน อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ผมจะเสนอต่อไปนี้ ทีนี้ เราก็ไล่กันเลยนะครับ คือตอนนี้เราติดตั้ง Joomla เสร็จแล้วนะครับจากตอนที่แล้ว ต่อไปก็ ขอเปลี่ยนเมนูภาษานะครับกลับเป็นภาษาอังกฤษก่อน ตอนนี้นี่เราเป็นอยู่ในแอดมินนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยอยู่ ทีนี้จะทำยังไง ต้องเข้าไปนะครับ จัดการภาษา ส่วนเสริมนะครับจัดการภาษา ล็อกอินสักหน่อย ถ้าไม่ได้ล็อกอินนานแล้วมันจะถามครับ ครับส่วนเสริม จัดการภาษานะครับ ทีนี้ด้านหน้าเราก็ให้เป็นภาษาไทยไปก็แล้วกัน ส่วนหน้าผู้ดูแลนี่ผมขอเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่า บางที คนอื่นที่มองเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะคุ้นเคย ให้เข้าใจได้มากกว่าแล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าค่อยเปลี่ยนกลับอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็อาจจะ logout แล้ว login อีกทีหนึ่งก็ได้แต่พอผมมองเป็นภาษา อังกฤษไปแล้วเนี่ย ออกสักหน่อย logout เรียบร้อยนะครับนี่จะสมบูรณ์แล้ว เป็นภาษาอังกฤษแล้ว ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ extension นะครับ Plugin Manager นะครับ หาคำว่า language extension Plugin Manager ตรงนี้เรามีช่อง Search อยู่ หาคำว่า language กด Search สังเกตดูว่าจะมีปุ่ม X ขึ้นมา 2 เลยนะครับ เราจะสนใจตัว System Language Filter นะครับ กด ให้เป็นเครื่องหมายถูกขึ้นมา สังเกตดูว่าเรียบร้อยแล้ว เปิดใช้งานแล้ว หลังจากนั้นเราไป 1.1 นะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือให้คลิกชื่อนะครับ คลิกที่ชื่อเพื่อแก้ไข ดูตรงนี้นะ Remove URL Language Code ตัวนี้ต้องกด yes yes แล้วก็ Save and Close นะข้อ 1.1 เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเพิ่มในส่วนของ เกี่ยวกับตัวเปลี่ยนภาษานะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของโมดูลนะครับ Extension Module Manager ตอนนี้นี่เว็บใหม่ๆของเรานี่ยังมีแค่ 3 ส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม ขอก๊อปคำนี้ก่อน จะได้ตั้งชื่อได้ง่ายๆ คลิก New นะครับ คลิก New แล้วก็เลือก Language Switcher นะครับ ตัวนี้ ดึงเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ใส่ Title นะครับ ชื่อเดียวกันก็ได้ แล้วก็ Save and Close สังเกตว่าโมดูลเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนที่สำคัญนี่ position นี่เรายังไม่ได้เลือกใช่ไหมฮะ ผมว่าเลือกไปเลยดีกว่ามั้งฮะ ก็ ตรงนี้นะมันจะมี position อยู่ position ตรงนี้จะมี position อยู่ ถ้าเราใช้ ตัว template หรือ theme นะครับ ชื่อ Beast นี่ เราลองสังเกตดูมันจะมีตำแหน่งอยู่นะครับ ตามที่ผมเคยให้ดู ผมเอา 7 ก่อนแล้วกันนะครับ 7 แล้วก็ Save and Close เสร็จมันจะยังไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วข้อ 2 แล้วก็มาข้อ 3 ข้อ 3 จะเกี่ยวกับเรื่อง ลองสร้างกลุ่มของ Article นะครับ คือ Content ก็คือเนื้อหาแล้ว เข้าสู่ส่วนเนื้อหา ส่วนเนื้อหาก็มีหลักๆ ก็มี Article นะครับ กับ Category มัน ผม จะสร้างที่ Category ก่อน มาถึงตรงนี้ปุ๊บ กด New เลยครับ เอาไทยก่อนแล้วกันนะ ไทย ตรงนี้คืออยู่ที่ root เลย ไม่ต้องเข้าโฟลเดอร์ไหน language ภาษาอะไร ภาษาไทย น่าจะแค่นี้นะครับ แล้วก็ save and new save and new แล้วก็ English English ภาษาอะไรก็ English Save แล้วก็ close ซะ ขึ้นมาแล้วนะครับ Category ของบทความ Article ของเราก็จะมีให้เราเห็นนะครับ สังเกตดู Association เรายังไม่ได้ทำอะไร เก็บไว้ก่อนก็ได้ ต่อไปในส่วนข้อ 4 แล้วนะครับ คือจะเริ่มเขียนบทความทดสอบมาสักหนึ่งอัน Content Article Manager New พิมพ์ภาษาไทยด้วยก็ดี จะได้รู้เรื่องเลย เสร็จเราก็เลือก Category ให้มันหน่อย ภาษาอะไร ภาษานี้ภาษาไทย ก็ Save and New Category ไทยนะครับสังเกตไทยไปแล้ว 4 จุด ต่อไปก็เป็นภาษาอังกฤษละ อันนี้จริงๆก็เป็นเนื้อหาที่เราจะอยู่ใส่ในเว็บนะครับ อันนี้สมมุติไปก่อน ภาษาอังกฤษ language ก็ English เหมือนกัน Save and Close นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ผมลืมทำไปนิดหนึ่ง คือ 2 บทความนี้จะเป็นบทความที่เป็นเนื้อหาเหมือนกัน เราอยากจะสร้างความสัมพันธ์ให้มันก็คือจะมีเกี่ยวกับ association นะครับ ในอังกฤษเราก็จะเชื่อมมาที่ไทยนะครับ เพื่อให้กลับไปกลับมาได้ เราเข้าไปในอังกฤษ ดูนี่นะเมนู association กด select กดนะไทยนะแล้วก็ save สังเกตนิดนึง association ตอนแรกจะไม่มี แต่ตอนนี้มันจะจับคู่ให้เราแล้ว จับคู่ไทยไปอังกฤษ อังกฤษ ถ้าคลิกมาก็มาไทย ลักษณะนี้ถือสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ 4.1 เนี่ยตรงนี้เป็นจุดสำคัญมาก ต่อไปก็ 5 นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำเมนูขึ้นมาบ้างละนะทำเมนูในส่วนของเมนู ไทยเมนูกับอังกฤษเมนู ส่วนเมนูก็คลิกไปที่เมนู Manager เราจะมีเมนูของเราอยู่แล้ว เราก็กด New ทีนี้ส่วนนี้เราจะใช้คำง่ายๆ ตัวเล็กๆ ไม่ต้องเว้นช่องว่าง Save and New ต่อไปแล้วก็ English Menu นะครับ Save and Close ข้อ 5 เสร็จแล้วนะครับ Save and Close 6 ครับ ต่อไปเราก็จะทำส่วนย่อยในไทยเมนูฮะต้องมี item ด้านในด้วย ก็คือเราอยู่ตรงนี้แหละ เมนูแล้วก็ตัวหลัก เราคลิกไปที่ไทยเลย มันจะเข้ามาข้างในก็คือเป็นการสร้างเมนูย่อยด้านใน คลิก New ตั้งชื่อไทยเมนู item Select ชนิด ชนิดนี่ก็คือใช้ Article นะครับ แล้วก็ Category Box ปุ๊บมันจะโหลดข้อมูลอะไรบางอย่างเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นเมนูไทย Location จะเป็นเมนูไทยอยู่แล้ว ก็ default page language อะไรก็เป็นไทยนะครับ language เป็นไทย ครับรู้สึกจะข้อมูลผิดไปนิดนึง ต้องเป็นไทยเมนูนะครับ ถูกแล้วข้อ 6 ตรง location ต้องเป็นไทย ไทยก็เป็นไทย ถ้าอังกฤษก็เป็นอังกฤษ Category ต้องเลือกด้วยไทยนะครับ แล้วเราก็อาจจะเซฟไปก่อน Save and New English menu item ถ้าเราไม่แน่ใจเดี๋ยวผมกด cancel ก่อน เรากลับไปที่เมนูหลักก่อน ถ้าเราจะทำเมนูย่อยของอังกฤษ ก็มาคลิกกลับไปที่เมนูกลับไปที่อังกฤษ ถ้าอย่างนี้จะชัวร์กว่า กด new ตั้งชื่อ เลือกชนิด article category box English นี่ English default ภาษาก็เป็น English นะครับ ภาษาอังกฤษ น่าจะครบแล้ว ตรงนี้สังเกตนิดนึง ตรงนี้ association นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมนูอังกฤษ เราก็ควรจะไปคลิกเลือกจับคู่กัน ในสภาวะที่เท่ากัน กดอังกฤษต้องไปอยู่ที่ไทยนะครับ แล้วเราก็กด Save and Close สังเกตดูมันจะขึ้นภาษา Association ขึ้นมาตรงนี้ ลองเข้าไปดูในเมนูของไทยมั่ง ในไทยก็เหมือนกันนะ สังเกตดูจะมีธงขึ้นว่านี่เป็นภาษาไทยนะ แต่มีความเชื่อมโยงไปถึงอังกฤษ ในอังกฤษ ก็มีธงภาษาอังกฤษว่านี่คือภาษาอังกฤษ แต่มีการเชื่อมโยงไปที่ไทย ตรงนี้ข้อ 7 นี่เสร็จแล้วนะครับ 8 ต่อไปเราต้องลองเสี่ยงดูว่า เข้า Joomla แล้วจะเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า Joomla นะครับ เอา TP ออก สังเกตดูนะครับ เราเข้ามานี่ผมตั้ง default ให้เป็นไทย แล้วก็ถ้าเรากดอังกฤษตรงอังกฤษเป็นบทความอังกฤษขึ้นมาแทน แล้วก็เว็บไซต์จะเข้าไปด้านใน กดที่ไทย TH ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ ตรงนี้นี่คือเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกนิดนึง เราสมมุติว่าวันหลังเราเพิ่มบทความ เราเพิ่มเข้าไปอ้าวไทยอย่างนั้น ไทย 1 อังกฤษ 1เพราะว่านี่เป็นภาษาไทย ผมเลือกไทยนะ แล้วก็ภาษานะครับ ไทย Category ไทย ภาษาไทย 2 นะครับ แล้วก็ Save English Article นะครับ 2 Category เอาอังกฤษ Language ก็อังกฤษ ทีนี้พอเราทำไทยเสร็จทำอังกฤษ ที่เหลือก็ Association ครับ กดอังกฤษให้เชื่อมโยงมาที่ไทย ไทยไหนล่ะ ไทย 1 นะเอ้ยไทย 2 นะ ไทย 2 นะ เพราะว่าต้องเชื่อมโยงตัวที่เท่ากัน บทความคือบทความเดียวกัน มันควรจะเป็นแบบนั้น เชื่อมโยงเสร็จ Save and Close สังเกตดู แล้วก็เราไปดูด้านนอกเลย ถ้าเราเขียนบทความอันใหม่ก็จะขึ้นมานะครับ ล่าสุด 2 ไทย 2 อันเก่า 2 อันที่ 1 ก็อยู่นี่ ถ้าเราไปกดภาษาอังกฤษล่ะ อังกฤษก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ ถ้าเราคลิกกันไปที่บทความล่ะ ก็จะขึ้นบทความตัวนั้นตัวเดียว แสดงว่าเรียบร้อยปกติดี ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ